อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูว่า เอ่อ Black Velvet นะคะ เขามีไหลหรือเปล่า เออไม่ใช่มีไหล มีไข่หรือเปล่า เพราะว่าดอกเขาอะค่ะขึ้นมาสองดอก นะคะ แล้วก็ยุบไปแล้วเนาะ เรามาดูสิคะว่าเขาจะมีไข่ไหมเอ่ยนะเพื่อนๆ โอเค เทกระถางเลยแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เรา เอ่อเลี้ยงเขามาแล้วก็ให้ดอกเนาะ ต้นนี้ก็ให้ตั้งสองดอกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งครั้งแรกที่ขุดไข่เขานะคะ เขาจะเป็นตระกูล Alocasia เนาะที่มีไข่นะคะ เราก็ไม่แน่ใจนะว่าการขุดไข่ควรขุดเวลาไหนอะไรยังไงนะ เรามาดูพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ แต่ยังเด็กอยู่เนาะ <coughs> ดูดิ ดินที่ซื้อจากมา มาจาก อ่า เห็นหรือเปล่า ได้นะคะ มีไข่อยู่เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยเนาะไข่เขา เดี๋ยวเราจะเอ่อฝังไว้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือดิน original ที่เราแบบตอนปลูกเราไม่ได้แบบบีบอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่เหรอที่เขาเรียกว่าไข่ไข่ไข่เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม เอาละค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นไข่ของ Alocasia นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็น Alocasia เอ่อ Black Velvet นะคะ เนี่ยค่ะ ไข่เขา เราว่าพร้อมเก็บแล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะไม่ฝังกบแล้วกันเนาะ แต่ว่าบางบางตัวอย่างเงี้ยค่ะ อย่างต้น อย่างเอ่อลูกเนี้ยค่ะ เราจะต้องฝังกบเขาเนาะ เราจะได้แบบโตตั้งเป็นไข่แบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ <laughs> ดูสิ ดึงดึงแป๊บเดียวก็ออกมาแล้ว ไอ้นี้ก็คือสองไข่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวอาจจะแบบ เดี๋ยวนะ หาอีกก่อน มี มีอีกนะคะ ก็คือเอ่อสรุปแล้วกันนะคะว่าเวลาดอกเขายุบตัวอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถขุดไข่ได้เลยเนาะเพื่อนๆเนาะ อ่ะ อีกไข่หนึ่ง เราดึงออกมาเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าเรากบไปก็ไม่มีประโยชน์เนาะ เขาก็จะโตเป็นลูกเหมือนเดิม แต่ไข่เล็ก โอ้ย ตัวนี้หักค่ะเพื่อนๆ เสียดายมากเลยค่ะ โอเค ต้นนี้ก็ให้ไข่เยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ ดูสิคะ ค่อยๆหาเนาะ ต้องลากไปจุ่มน้ำไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ มีบางไข่บางลูกก็หักไปเนาะ อันนี้ไข่ ไข่แบบที่ยังไม่ได้ตั้งตัวสมบูรณ์เต็มที่เดี๋ยวเราจะกลบนะคะ เขาน่าจะขึ้นอยู่เนาะ แล้วก็สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็ประมาณเก้า แล้วก็เราหักไปไอ้กิ่งเล็กๆด้วยค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ คือไข่ของ Alocasia เนาะนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเห็น แล้วก็ ขุดอะไรยังไงก็ดูคลิปนี้ไว้เนาะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวต้นต้นแม่เดี๋ยวเราก็จะกลบ ลงกระถางเหมือนเดิมนะคะ เนาะโอเค วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ